ไอ้ยาลังกา มาทำของกินกันแล้วครับ เมนูวันนี้ ผัดเผ็ดไก่ไข่ เบื้องต้นนะครับ เอาน้ำมันใส่ลงกระทะก่อนครับ หลังจากนั้นเอาเครื่องแกงใส่ลงไป 1 ช้อนพูนๆ จากนั้นก็ใส่เคยลงไปนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ทำการผัดทั้งเครื่องทั้งเคยให้เข้ากันนะครับ เพื่อความหอมของเครื่องนะครับ จากนั้นก็เอาไก่ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ ใส่ลงไปในกระทะครับ รวนไก่ให้เข้ากันกับเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าให้มันถึงเครื่องถึงขิงนะครับ ถึงพริกถึงเครื่อง หลังจากที่เรารวนเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเพิ่มน้ำลงไปในกระทะเพื่อให้เกิดความชุ่มฉ่ำในกระทะครับ วันนี้ครับ ช่วงนี้ยังไข่ไก่อยู่นิดนึงก็เลยใส่ลงไปกันนะครับ เป็นพวงไข่ 2-3 หน่วย ตั้งไว้ประมาณสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงด้วยน้ำตาลครับ เกลือครับ แล้วก็แป้งหวานนิดหน่อยครับ จากนั้นนะครับ เราก็กวนให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป หลังจากใส่โหระพาแล้วก็กวนๆ ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ น้ำเริ่มคลุกคลิกแล้ว จากนั้นนะครับ เราแลนะครับ วันนี้นี่แกงเราสวยมากนะครับ แกงผัดเผ็ดนี่สวยมาก แล้วก็หลังจากที่เราตั้งไว้เดือดสุกทุกอย่างพร้อมแล้วครับ โรยหัวหอมลงไปครับ เพื่ออรรถรสในการกินครับ หลังจากนั้นก็ทำการกวนรอบสุดท้ายแล้วเราก็ตักใส่ชามครับ เพื่อที่จะเอามากินนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ครับ ฝนตกๆ กินกันแล้วนะครับ นี่บอกเลยว่าข้าวนี่ครับหมดโคมกันเลยนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ครับ ไก่ไข่ผัดเผ็ดน้ำขลุกขลิกครับ สวัสดีครับ